สวัสดีครับผม ปะกับอ้ายดี้ แคบไขในช่องยูทูบนะครับผม ตอนนี้มาถ่ายทำหื้อรับชมเผาศพหลวงปู่นะครับผม ครูบา ตี้วัดครูบา ครูบาจื้อหยังก่อ ครูบาอุดมธรรมาภิราชนะครับผม ตี้วัดบ้านน้อยนะครับผม อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ตอนนี้ก่ำลังจะเริ่มแล้วนะครับผม จะเริ่มพิธีจุดแล้วนะครับผม นี่ประชาชนนักขนาดนะครับผม เนืองแน่นไปเต็มไปหมดเลยนะครับผม ก็หลายปันคนนะครับวันนี้เนาะ แคบไขผมก็ขายก็จะหมดละ เดี๋ยวมาเลยมาถ่ายทำสตรีมลงช่องยูทูบหื้อรับชมกั๋นเนาะ อันนี้เป๋นงานเผาศพของครูบา พระครูบาอุดมธรรมาภิราชนะครับผม วัดบ้านน้อย ตำบลสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เนาะ แล้วก็ใผเข้ามารับชมก็ฝากกดไลก์ กดติดตามหื้อตวยนะครับผม ในช่องยูทูบนะครับ
อี้มันหันทางหลังอะ
แล้วก็หลวงปู่ครูบาอายุ เก้า ไม่ใช่ 83 นะครับผม 83 38 เนาะ พรรษานี่ได้ เดี๋ยวนะครับ อันนี้เปิ้นจะตี๋ก๋องตรงนี้นะ ถ่ายให้รับชมตรงนี้นะ โอ้ ตรงนี้งามหน่อยนะครับผม เข้าไปใกล้เลยนี่บ่ได้ละ บอกไฟอันตรายเนาะ ครับผม พรรษาหลวงปู่ได้ 63 นะครับผม 63 36 เนาะ กี้ผมก็เอาไปซื้อหวยเรียบร้อยละ ตอนนี้เปิ้นก่ำลังเตรียมความพร้อมรถดับเพลิงแกเนาะ เดี๋ยวหามุมถ่ายตี้ดีๆ หน่อยเนาะ อันนี้เดี๋ยวตุ๊ก็จะลั่นก๊องๆ นะ ตอนจุด
ฮัลโหล หนึ่ง ตัวส้มนี่ดี อันนี้บ่ออก ตัวดำนี่บ่ออก
แต่ว่าไมค์ดับนะครับผม แต่ว่าเสียงอันโฆษกตุ๊เจ้าหายไปไหน
ซ่อมไมค์
นะครับผม ฝากกดไลก์กดติดตามหื้อกับช่องยูทูบดี้แคบไข ช่องน้อยๆ นี่ตวยนะครับผม ถ่ายหื้อรับชมประชาชนตี้มารอรับชม
ปิดไฟยาวๆ
งานส่งสการตุ๊หลวงปู่
ปิดไฟยาวๆ นี่
ครูบาธรรมาภิราช หรือว่าหลวงปู่ตื้อแร่นะครับเนาะ
ไฟยาว
คนนักขนาดนะครับผม เดี๋ยวเปิ้นก็จะเริ่มจุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวสักกำก็จะเริ่มจุดละ
ปิดหลอดนี่เลย
ถ่ายหื้อรับชมไปเรื่อยๆ
เหลือดวงนึ่ง ปิดลงเลยนะครับ
ครับผม เอาแล้วนะ
อ้าว ลูกหนูจะไปตี้เก๊าเสา
ต้น หามุม หามุมถ่ายหื้อก่อนนะ
ศรัทธาตี้อยู่หั้น ลูกหนูตี้จะปุ้งไป
อันนี้จะเป๋นคืนเดือนเพ็ญ
ออกกำเนิดแหงนคอศีรษะ
ออกมาพอดีนะครับ เผื่อใครมารับชม ใผปะตั๋วเก่าก็คอมเมนต์ในช่องยูทูบได้นะครับผม ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์หื้อตวยก็ดีนะครับผม ขอบคุณนักๆ นะครับผม
ครับ
อาจารย์เบียร์
คนตี้อยู่บน
ช่องอ้ายดี้แคบไข่มีสองช่องนะครับผม ดี้แคบไข่กับช่องอะหยังเนาะ เจนนี่สุทธิพงษ์นะครับผม เจนนี่ก็คือจื้อน้องแจนแฟนผม ส่วนสุทธิพงษ์คือจื้อแต๊จื้อเก่าผมเนาะ ตี้ป้อแม่ตั้งหื้อ เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนเป๋นจารุวัฒน์แล้วนะครับผม นี่ก็จะเปลี่ยนเป๋น <laughs> ไม่ยังมุ้งกำๆ นี่นะครับผม จะเริ่มแล้วเนอะ เดี๋ยวหามุมถ่ายเหมาะๆ ก่อนนะครับเนาะ
สาธุชนประนมมือไว้ ขอให้พิธีการนี้สงบที่สุด ตั้งใจ๋น้อมประนมมือ
เติกอันหลังคานี่ไปหน่อย
เจ้าหน้าที่จุดไฟจากกล่องเพลิงหลวงในตอนเจ๊า
ตรงนี้ลับ
ตั้งใจ๋อยู่ในอาก๋านอันสำรวม คนตุ๊กข์คนจ๋น คนมั่งคนมี คนดีคนฮ้าย ก็ต๋ายมอดไหม้เป๋นดิน สุดแต่ตุ๊พระผู้ทรงศีล ยังม้วยจีวินนอนต๋ายคว่ำหน้า ลองเอาอะหยังป้อลุงแม่ป้า แผ่นพสุธายังม้าง บ่าหินบ่าผาก้อนเต้าหัวจ๊าง ยังฮู้แตกบ้างเป๋นฮอย ฮิหา
มุมนี้ก็ถ้าจะเข้าท่าเนาะ
บ่าถ้าไปขอย เงินก๋องเต้าดอยเอาไปบ่ได้ เก้านิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเจ้าคุณพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร นิมนต์หลวงพ่อท่านพระครูปิยะธรรมทัศน์ หลวงพ่อพระครูวิสุทธิเขมรัตน์ และพระครูจิตตภัทราภรณ์ ได้จุดไฟประชุมเพลิงเลิกซากส่งสการ ต้านพระครูอุดมธรรมภิราช สืบไป ณ บัดนี้นะครับเน้อ
เดี๋ยวผมรอ
พระจันทร์เหลืองเรืองผ่อง เปิ้นป๋งครูบาปูน ในวันเดือน 4 เป็งพอดี
อ๋อ นี่นะ
พระจันทร์เต็มดวงส่องฟ้า มหาชนคนสันก๋ำแปง
เดี๋ยวบอกไฟจะปุ้งมานี่นะครับผม
เพราะตุ๊ลุงเป๋นพระมหาเถระตี้มีศีลธรรมกรรมฐาน ราชทินานามงามว่าพระครูอุดม
เดี๋ยวรอเปิ้นจุดก่อน ก็เข้าไปถ่ายหน่อย ให้ใกล้ๆ หน่อย หื้อรับชมเนาะ อันนี้รับชมตรงนี้ไปก่อนนะครับผม
ส่งสการ ณ กาละบัดนี้ ตุ๊ลุงลาวัดป๋งตุ๊ลุงเดือน 4 เป็ง 2567 เป๋นประวัติศาสตร์บ้านน้อยบ้านออนสันต้นบงสันก๋ำแปง กองหลวงศรีสันก๋ำแปง กองปู๋จาขึ้นแห่ส่งสการเน้อ สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้ถ่ายแบบเรียลไทม์เลยนะครับผม ได้รับชมกันแบบติดขอบติดจอเลยนะครับผม คนถ่ายก็เสี่ยงต๋ายหน่อย ปอไฟปล่อยปุ้งเข้าใส่วะ เดแม่นี่แหมนะครับ ปอไฟอะ แคบเหมือนกันนะครับผม ชอบมุมถ่ายคือรับชม
มหาชนคนตังหลาย หลายปันคนนะครับนะ วันนี้หลายปันคน เป๋นหมื่นเนาะ สันก๋ำแปง
สวยงามตระการตานะครับผม แค่บอกไฟชุดนี้ก็หลายหมื่นนะครับผม เยอะแล้วนะครับผม เอาแล้วนะครับ บอกไฟจะปุ้งมาตางใดหมู่เนี่ย ซื้อตะเภก็มีนะ เอาละ แม่นี่อยู่กะ แม่ จะมาแล้วกะ นี่สะแลบอกไฟฮู้จักกั๋นนะ เปิ้นบอกเลยนะ ภาคเหนือนะครับผม บอกไฟนักขนาดนั้นนะครับ บอกไฟมีโกนหัวนี่แม่นหมดนะครับ
ศรัทธาตี้อยู่หน้า
นี่สะแลบอกไฟกับเจ้าหมู่เดียวกั๋น แล้วก็
อยู่หน้าพระสงฆ์
เปิ้นฮ้อยเหรอ
นั่งลงนะครับ บัง
เนี่ยผมไปขายงานบอกไฟก็ซี้กั๋นนะครับผม หมู่สะแลบอกไฟนี่ฮู้จักกั๋นดีนะ ขายงานแข่งบอกไฟนะ สะแลบอกไฟนี่สุดยอดนะครับผม